นะครับ The Conjuring Last Rites พิธีกรรมครั้งสุดท้าย ของเอสและลอเรน วอร์เรน ผมยังคิดอยู่เลยเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันมาขนาดนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายเหรอ แล้ว คดีจากบทสนทนาในหนังเนี่ย เป็นพันเลยนะ ทำไมต้องมาครั้งสุดท้าย ทั้งที่มีโอกาสโกย รายได้ นะครับ แต่พอดูจบแล้วผมรู้สึกว่า มันมีเหตุผลที่มันพูดอย่างนี้และก็มันไม่ใช่เรื่องสุดท้ายแน่ๆนะครับ เพราะมันมีคนสืบทอดยังไงเราค่อยมาคุยกัน ทำไมถึง เป็นที่มาของเรื่อง Last Rites พิธีกรรมครั้งสุดท้าย เพราะว่า ตัวเอ็ดและลอเรน วอร์เรนเนี่ย มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เขาจะไม่รับแล้วคดีความจริงเขาเลิกแล้ว นะแค่ให้ความรู้ แต่ พอบาทหลวงนะครับ ชื่อทอมหรือไงวะเนี่ยจำได้หรือเปล่าไม่ค่อยได้นะครับ คือเราก็ไม่ได้แฟนแบบตัวยง ที่ทำงานด้วยกันมารู้จักกันมา ถูก น่าจะเป็นปีศาจเลยนะผมว่า ทำร้าย แล้วก็เสียชีวิต จึงได้รับงาน ที่ครอบครัวนี้ ซึ่ง พอดูไปเนี่ย กลายเป็นว่า คดีนี้ เกี่ยวข้องกัน เกี่ยวข้องโดยตรงกับเอ็ดและโรเลนเลย นะครับ เหมือนกับกำลัง รอคอยสองคนนี้ นะเพราะว่า ในอดีต เคย มีคดี คือเคย ปราบผีตัวนี้ นะครับแล้วก็เหมือนจะไม่สำเร็จ นะแล้วเขาก็ให้เอาไปทิ้งไปอะไร ผีตัวนี้มาจากกระจกครับ กระจกเนี่ย ข้างบนเป็นรูปเด็ก 3-4 คน ผมดูแล้วมัน ไม่น่าซื้อเลยนะบอกตรง โอ้เป็น สังเกตดูจาก อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเอสกับโรเลนเนี่ย มันมีแต่ตัวที่ไม่น่าซื้อไม่น่าเอามาใช้ ไม่น่าจะเป็นของสะสม ทั้งตุ๊กตาแอนนาเบล ในภาคนี้ก็ออกมาออกวาดลวดลายนิดๆนะ ทั้งอะไรอ่ะ โอ้หลายๆอย่างที่เราเห็นในหนังอ่ะ มันไม่น่าใช้เลย แต่ เอาไป มันมาจาก คนได้ยังไงจากคนครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ซึ่ง มีปัญหา เรื่องผีทั้งนั้นเลยที่เขาไปไล่ นะที่เอสกับลอเรนไปไล่ ผมยังสงสัยอยู่เลย ใน Conjuring เนี่ยผี มาจากสิ่งของทั้งหมดเลย นะครับ จากที่เราเห็น ในหนังนะตุ๊กตาแอนนาเบลแล้วก็อะไรเก้าอี้โยกใช่ไหมครับเก้าอี้ มาจากภาค2ก็คือเก้าอี้ นะ ภาค3บอกตรงแล้วผมไม่ได้ดู ต้องหาไปดูแล้ว นะช่วงนั้นมันทำไมผมไม่ดูอยู่นะ เดี๋ยวจะกลับไปดูอยู่นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงตรงนี้มันมาจากกระจกเนี่ย ต้นเรื่องเลยในปี 1986 รู้สึกว่า เขา ทำพิธีกรรมไล่ผีเนี่ย และตอนนั้น ลอเรนเนี่ยกำลังท้อง ทำพิธีกรรมแล้ว พอเข้าไปใน ห้องซึ่งมีกระจกตัวนั้นอยู่ ลอเรนเนี่ยเขาจะมีสัมผัส นะครับสัมผัสถึงปีศาจได้ ว่ามันอยู่ตรงไหนมันสามารถเห็นได้แต่เอสเนี่ยจะเป็นคนปราบ บทสวดโน่นนี่นั่นนะเขาจะทำงานร่วมกัน2 คน ลอเรนเข้าไป แล้วมัน รู้สึกได้ แล้วก็เฮ้ย ปวดท้อง เหมือนถ้าเราเดาไม่ผิดนะเหมือนกับว่าผีตัวนี้ มีความผูกพันกับเด็ก เด็กในท้อง นะ พอคลอดออกมาแพทย์บอกว่าเสียชีวิตแล้ว เสียชีวิตไป อยู่ๆ ทุกคนกำลังเสียใจเนี่ย ร้องไห้อยู่เนี่ยอยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาแล้วก็1 นาทีเชียวนะที่หยุดหายใจไป ต่างคนต่างดีใจมองงง แล้วก็ ผ่านมา ในยุคปัจจุบันของหนังเรื่องนี้นะ ไม่ใช่ปัจจุบันนี้นะมันก็ยังย้อนยุคอยู่นะครับ ลูกสาวเขาโตเหมือนจะสืบทอด ความสามารถของแม่มานะก็คือสัมผัสได้ นะแล้วพอดีไปเจอกับ สัมผัสได้ถึงพอดีอีกครอบครัวหนึ่งกำลังเจอ คดีหนึ่ง มีผี ลุกลานคนในครอบครัวแล้วก็เป็นข่าวโด่งดัง จนหลวงพ่อทอมเนี่ยมาให้เขาไป มาบอกเอสเนี่ยให้ไปช่วย เอสบอกเลิกแล้วเขาเลิกรับแล้ว พอหลวงพ่อก็เลยไปเอง แล้วก็ไม่รอด ถึงได้รับรู้ว่าเฮ้ย ไม่ธรรมดาไอ้ตรงนี้ ก็เลยไปดูไม่ได้ไปช่วยนะ ไปดู ทำไมถึงไปดูเพราะอยู่ๆลูกเขาที่ได้ดูข่าว ไปช่วย ไปอยู่กับครอบครัวนี้ เขาก็เลยจำเป็นต้องพัวพันกัน ที่แท้ กระจกตัวนั้นมาอยู่กับครอบครัวนี้ เหมือนกับ ซื้อมาจากร้านขายของเก่า ที่เขามาเลหลังคุณย่าหรืออะไรเอามา ให้เป็นของขวัญวันเกิด โอ้ แล้วมัน ก็ได้เวลาสิออกลายเลย ทั้งที่ เขาไม่เฉลยอยู่ช่วงหนึ่งนะ เอากระจกไปทิ้ง ลูกๆเขาเนี่ย เหมือนจะเป็นฝาแฝดนะ เอากระจกไปทิ้ง ถังรถขยะเอาไปบดแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่มันยังกลับมาอยู่ เรานึกว่าเฮ้ยมันทิ้งตอนเช้ามา มันน่าจะอยู่ๆก็กลับขึ้นมาแน่ๆเรารู้อยู่แล้ว แต่เราเห็นเลยบดรถขยะมันบด แต่มันยังกลับขึ้นมาอยู่ อันนี้เฮ้ยผีมันทำได้ขนาดนี้จะเหรอ แล้วก็กลับมาอยู่ในห้องใต้หลังคาด้วยนะ ไม่ได้ไปอยู่ในที่จริงเหมือนรออยู่ นะกระจกตัวนี้ไม่ธรรมดา ไปไปมาหนัง เฉลยว่าเฮ้ยในบ้านหลังนี้ผีที่เราเห็น ในหนังที่ออกมาหลอกหลอนเนี่ย เหมือนกับ อยู่ในพื้นที่แห่งนี้มาก่อน เป็นชาวไร่ ก่อนที่เขาจะมาสร้างหมู่บ้าน นะ แล้วก็ แต่มีปีศาจตัวหนึ่ง ที่ กำลังผลักดันหรืออยู่เบื้องหลัง ผีสามตัวที่อยู่ในพื้นที่นี้ ให้ก่อกวนครอบครัว นะเอ็ดกับลอเรนวอร์เรนและก็ลูกสาว ต้องมาช่วย ภาคนี้แถมลูกเขยเข้ามาด้วย นะ ว่าขอแต่งงานกับลูกสาว มาช่วยกัน มาให้รู้ว่าเฮ้ยครอบครัวนี้ มีอาชีพแบบนี้นะ ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้นะ คุณยอมรับลูกสาวเขาได้ไหม แล้วพอหนัง ดำเนินไปพอคลี่คลายเนี่ยเรารู้เลย มันไม่จบแค่นี้หนังนี้พิธีกรรมครั้งสุดท้ายนี่เป็นของแค่ของเอ็ดกับลอเรนแค่นั้นแต่ลูกสาวเขากับลูกเขยเนี่ย ต้องได้ไปต่อ หนังขนาดนี้ หนังได้เงินด้วยนะครับ แต่คำวิจารณ์ไม่ได้เรื่องเลยนะ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่หนังเรื่องนี้โคตรได้เงิน แล้วเขาจะไม่ทำต่อได้ยังไง นะ ตอนผมดูผมก็รู้สึกสนุกนะ ผมไม่เข้าใจนักวิจารณ์อย่างนี้เลยเฮ้ยทำไมเขาให้คะแนนน้อยเขาไม่สนุกกับมันตรงไหน นะ ใช่อยู่ว่ามันก็มีบ้างส่วนที่มันย้วย ช่วงที่เอ็ดกับลอเรนปฏิเสธหลวงพ่อ มันก็มีเรื่องครอบครัวเรื่องการปลอบใจเรื่องความรักในครอบครัวของทั้งสองครอบครัวครอบครัวที่โดนผี ลุกลานกับครอบครัวของเอ็ดลอเรน ก็สลับไปสลับมาอู้หนัง2 ชั่วโมงกว่าเนี่ย มัน มีฉากตื่นเต้นมาปะปลาย จนประมาณ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายผมว่าค่อยแบบลุยแหลก ถึงสนุกแบบต่อเนื่อง up level ไปเรื่อยๆ แต่ช่วงนั้นมันก็เดี๋ยวก็สนุกเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็ผมว่าตรงนี้ที่นักวิจารณ์เขาตัด นักวิจารณ์เขาให้น้อย ในขณะที่เราดูหนังเนี่ยผ่อนมากก็ไม่เป็นไรครับธรรมดาหนัง ก็มีผีบ้างอะไรบ้าง มาเป็นระยะปลาย เราไม่ได้ดูเป็นศาสตร์หนังขนาดนั้น แต่เรารู้ว่าเฮ้ยสนุกว่ะ แค่นั้นแหละพอมาถึงนั้นลืมไปเลยพอมาถึงช่วงสุดท้ายที่มันสนุกลืมไปเลยไอ้ช่วงที่มันย้วย นะครับ ถ้าผมให้คะแนนเรื่องนี้ผมไม่ให้น้อยขนาดนั้นหรอก ผมให้8 เต็ม 10เลย สนุกครับพี่น้อง ไปดูเลยหนังเรื่องนี้ เป็นหนังผีฝรั่งที่ ผมชอบการจัดแสง นะ ในช่วงค่ำคืนเนี่ย มันมืดก็มืดจริง ถึงจะเป็น นอกบ้านที่มันสว่างเขาก็ยังบอกให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีไฟจากไฟถนนนะ ก็ใช้ไฟถนนจริงๆอ่ะเหมือน มันไม่ใช่ใช้สปอตไลท์แล้วว่าส่อง แล้วก็บอกว่านี่กลางคืนของนั้นเหมือนหนังไทยอ่ะ นะข้อเสียของหนังไทยคือจัดแสงผมบอกตรงนะ ผมดูแล้วอะไรมันมืดกลางคืนยังไงวะ อย่างธี่หยดอะตอนทุ่งข้าวโพดโอ้โหสปอตไลท์ซะ เวอร์ใช่ยุคนั้นมันนี่สปอตไลท์นะ แสงมันจัดจ้าเลย นะ โดยเฉพาะ ตอนที่ขึ้นห้องใต้หลังคา ห้องใต้หลังคามันก็จะมีแสงเข้าที่มันบุ เขาเรียกว่าอะไรผนังอะที่มันมีแสงมีรูมีอะไรก็สาดเข้ามานะครับมันก็มีมืด แล้วก็มีช่วงที่สว่างจ้า เพราะแสงมันเข้าเขาก็เห็นแต่ในช่วงที่มืดเขาก็มีไฟฉายส่อง ซึ่งมันโคตรสมเหตุสมผล หนังเรื่องนี้ผมดูแล้ว นะ ส่วนเรื่องผีเก่งกาจถึงขนาด ทำให้คน โอ้โห สามารถประกอบกระจกเองได้ กระจกที่ถูกทำลายบดขยี้แหลก สามารถ เข้าไปอยู่ในท้องคนแล้วก็เอามาประกอบกันใหม่ได้ อันนี้ มันเป็นความสามารถของผีถึงจะตั้งคำถามไปยังไงก็ไม่มีคำตอบ เราก็ได้แต่รับไปเฮ้ยแต่มัน นั่นคือผีความสามารถของผีนะ มันสามารถ เป็นช่างซ่อมรถได้ด้วย ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดก็ได้ไม่รู้มัน ไปทำอะไรที่ไหน นะแล้วก็ พอจะติดขึ้นมาเหมือนมันแยกประสาทหรือเปล่า ต้องไปรอครั้งนี้ด้วย ก็เลยลืมทางนี้นี่ก็เลยรถติด เสร็จแล้วก็ มาขวางหน้า ผีนี่โคตรความสามารถ หลากหลายมากเลย ก็ยังเป็นว่านะมันผี ทำเพื่อให้มันสนุก ถ้าจะเอาจุด ตินะเพียบเลย แต่ โดยรวมแล้วเราก็สนุกอยู่ดี นะครับ นี่คือการดูหนังแบบ เขาเรียกว่าไม่ต้องใช้ศาสตร์อะไรเยอะแยะไปดูสนุกนะครับ หนังเรื่องนี้ได้เงินเพราะ คนดูแล้วมันสนุกนี่แหละ ผมว่า ดูแล้วเขาไม่ได้คิดอะไรมากนะมันก็สนุกไป นะ8 เต็ม 10จากฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิง คุณดูแล้วให้เท่าไหร่ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ